ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการจับตาประเทศไทยนะคะ อยู่กับคุณสำราญรอดเพชรและดิฉันหมิวอุบลรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะพี่สำราญค่ะ
สวัสดีครับน้องหมิวครับ
มันเกิดอะไรขึ้นกับการเมืองไทยคะ
โอ้โหเมื่อคืนนอนกันไม่หลับนะสภาก็ทำงานกันแบบแข่งเวลานะ ก่อนเที่ยงคืนต้องจบ นะเมื่อวานก็ได้มาเรื่องเดียว ได้มีมติของสภาส่งคำถามเรื่องประชามติ ให้กับครม.นะส่วนเรื่องรัฐธรรมนูญนั้นจบข่าว
แต่ประเด็นการเมืองที่ใหญ่ที่สุดนั่นก็คือณตอนนี้นายกรัฐมนตรีได้ยื่นพระราชกฤษฎีกายุบสภาเรียบร้อย
แล้วก็ได้โปรดเกล้าลงมาแล้ว
ค่ะ
นะมีผลตั้งแต่วันที่ 11 คือเมื่อวานนี้นะ ก็คือต้องยุบสภาไม่ใช่ยุบต้องเลือกตั้งกันใหม่ขออภัยนะฮะเลือกตั้งก็ตามกฎหมายก็คือไม่ช้ากว่า 60 วันไม่เร็วกว่า 45 วัน
ค่ะ
นับจากวันยุบนะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เขาตั้ง ธงกันแล้วว่า 8 กุมภาพันธ์น่าจะเป็นวันเลือกตั้ง
ทีนี้คำถามคือการยุบสภาในภาวะที่ประเทศไทยก็ต้องรับมือกับศึกหลายเรื่อง การแก้ปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นและภาวะสงครามที่จวนตัวแบบนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปกับการเมืองไทยนะคะช่วงนี้เราจะมาวิเคราะห์พูดคุยกับคุณสมชายแสวงการอดีตสมาชิกวุฒิสภา
ครับ
ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสมชาย
สวัสดีครับ
คุณสมชายได้ยินนะฮะ
ได้ยินครับสวัสดีครับพี่สำราญสวัสดีครับคุณหมิวครับ
โอเค ครับถามนิดเดียวสั้นๆตอบสัก1 นาทีไม่เกินนะฮะเมื่อวานในการลงมติ เรื่อง มติของสวในอนาคตนะจะใช้เสียงเกินครึ่งหรือแค่1 ใน 3ในการส่งรัฐธรรมนูญนะ เป็นเรื่องขัดข้องทางเทคนิคหรือเป็นเรื่อง ที่มีการเตรียมกันมาแล้วคุณสมชาย
การให้สวมีเสียงในการ คัดค้านหรือการเห็นชอบเนี่ยเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ 60 ซึ่งผมคิดว่าหลักการยัง คงอยู่ถูกต้องแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าดูอย่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นต้นแบบอีกอันหนึ่งเนี่ย ก็ต้องใช้เสียงรับรองของสองสภาแต่ละสภาเนี่ยไม่น้อยกว่า2 ใน 3เพราะหลักการ1 ใน 3ที่คงไว้ของวุฒิสภาเนี่ยไม่ให้เกิดเสียงข้างมากลากไปเนี่ยอันนี้ถูกต้องแล้วแต่ถามว่าเตรียมไว้ก่อนหรือเปล่า ถ้าในทางมุมการเมืองเนี่ยก็ถือว่าเป็นมุมที่เตรียมไว้ครับ
คือจริงๆถ้าเมื่อวานพรรคประชาชนเขายอมนะหัวอ่อนผ่อนตามว่าโอเค นะก็ยอมไม่ผ่านไปมันวาระสองก็จะจบอยู่แล้วเมื่อวานเนี่ย แต่ว่า
ใช่ครับ
พอไม่เอาตามเสียงข้างน้อย ที่เขาแปรยติเอาไว้เนี่ยนะก็เลยจบข่าวเลย เอาละ
ถูกต้องครับความจริงต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวานครับ
ใช่ใช่
แล้วไปทำประชามติแล้วไปร่างรัฐธรรมนูญใหม่แล้วค่อยไปโละเอาตอนนั้นครับ
ใช่ใช่เอาละเราก็จะไม่มาทุ่มเถียงกันประเด็นนี้ ทีนี้การยุบสภาอย่างที่น้องหมิวว่าแหละครับโอ้โหตอนนี้ศึกเหนือเสือใต้น้ำก็ท่วม ยุบสภาในสภาวะสงครามนี้ เห็นคุณสมชัยโพสต์บอกว่าเห็นด้วยทำไมขอเหตุผลหน่อย
ก็เป็นทางออกที่ดีที่สุด ในทางการเมืองขณะนี้เพราะ เราเห็นพี่น้องทหารบาดเจ็บล้มตายประชาชน 4-5 แสนคนอพยพอยู่เนี่ย มันไม่ใช่เรื่อง ที่เราจะต้องมานั่งถกกันว่าจะใช้สว1 ใน 3หรือไม่จะต้องล้มรัฐธรรมนูญหรือไม่ซึ่งผมยืนยันตลอดนะครับว่าผมเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราแต่การล้มรัฐธรรมนูญร่างใหม่โดยไม่มีกรอบนี้อันตราย
อืม
ก็เมื่อสถานการณ์มาถึง จุดที่แตกหักกันระหว่าง พรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนซึ่งหันไปรวมกับพรรคเพื่อไทยแล้วก็จะเห็นชัดเจนว่าสองพรรคเนี่ยเขามี DNA คล้ายกัน ดังนั้นทางออกของนายกรัฐมนตรี เปิดอภิปรายถ้ายื่นวันเช้าวันนี้นะครับ
ครับ
ก็จะต้องถูกตีความว่า ระหว่างอาจารย์วันนอร์กับอาจารย์บรศักดิ์หลักกฎหมายใครเป็นแบบไหนนะครับแต่ผมก็คิดว่าจึงตัดสินใจยุบ 11 ธันวาตามโพยเดิม
อืม
ที่เดิมเราพูดว่า 12 ธันวาแต่ 12 ธันวานั้นเนี่ย
ครับ
ยังไม่มีข้อถกเถียงระหว่างอาจารย์วันนอร์กับอาจารย์บวรศักดิ์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเช้าวันนี้ เมื่อคืนเขารวบรวมรายชื่อแล้วครับแล้วก็กะจะยื่นเช้าวันนี้จึงต้องออกพระราชกฤษฎีกาเมื่อคืนครับ
ครับ
อ๋อคือมันมีข่าวว่า
อ๋อ
บอกว่าจะยุบสภาช่วงค่ำๆแต่ว่านายกเซ็นเอาไว้ตั้งแต่ช่วงเย็นแบบนี้ตระเตรียมยังไงก็จะยุบอยู่แล้ว คือคุณสมชายกำลังจะบอกว่า ก็ถ้ารอให้เขายื่นก่อนสุดท้ายก็ต้องมาถกเถียงกันอีกว่า
ไม่ทัน ใช่
ยื่นแล้วยุบสภาได้ไหม แบบนั้นหมิวเข้าใจถูกไหมคะ
ถูกต้องครับแม้ผมจะเห็นด้วยว่าการยื่นนั้นไม่จำเป็นต้องรอบรรจุวาระการยื่นก็คือ
อืม
ยุบสภาไม่ได้แล้ว ครับ
ก็คือไม่ได้หมายความว่า
แล้วเสี
ค่ะ
ยงของสสเพื่อไทยเดิมที่ พูดตรงๆนะครับผมเช็คมาตลอดเนี่ยเขารวบรวมได้ไม่ครบ1 ใน 5 เขาได้แค่93เสียง
อืม ไม่ครบร้อย
พอเมื่อวานพรรคประชาชนประกาศร่วมเนี่ยนะครับ อันนี้ไม่ต้องตรวจสอบจำนวนเลยครับ พอเข้าเช้าขึ้นมา ก่อนเวลาราชการเขาก็ไปยื่นกับประธานวันนอร์เนี่ย
อืม
แล้วพระราชกฤษฎีกาออกมาวันที่ 12เนี่ยมันจะถูกตีความ
ครับ
นะครับดังนั้นนายกเนี่ยตัดสินใจยุบเมื่อวานแล้วก็มีพระราชกฤษฎีกา 11 ธันวานี้คือตัดเรื่องข้อกฎหมายที่มาเถียงกันว่า
ครับ
ยื่นก่อนยื่นหลัง แต่ดูคำร่างแล้วนะครับก็น่าจะยกร่างมาก่อนแล้วล่ะครับ
แน่นอน <laughs> นี่นะ แต่ว่าถ้าคนหลายคนลืมคิดไปใช่ไหมคุณสมชายว่าถ้าเกิดนายกหนูปล่อยให้มีการอภิปรายจริงๆนะอภิปรายนี่คือแพ้อยู่แล้วถูกปลดกลางอากาศแพ้ลงมติแพ้ ต้องเลือกนายกใหม่
10,000%ครับไม่ใช่ 100% แพ้อยู่แล้ว
ร้อยหมื่นเปอร์เซ็นต์ ต้องเลือกนายกใหม่ แล้วนายกใหม่ก็เห็น
ก็เป็นคุณชัยเกษม
ชัยเกษม นี่คือประเด็นใช่ไหมถ้าปล่อยให้อภิปรายเนี่ยได้นายกใหม่ชื่อชัยเกษมแน่ถูกต้องไหมฮะ
ครับ ครับเพราะเพื่อไทยกับ พรรคประชาชนก็หันไปจับมือกันตั้งรัฐบาล
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
โอ้ นี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่คุณอนุทินตัดสินใจได้ง่ายขึ้นด้วย แล้วจริงๆก็
ซึ่งทำให้ได้เปรียบเลยนะครับเพราะว่าพรรคภูมิใจไทยจะรักษาการไปจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ ไม่แน่ว่ามีเมื่อไหร่ด้วยนะครับ
อ้าว
เพราะการเลือกตั้ง
ฮะหมายความว่ายังไงคะ
ที่ชายแดนเนี่ยไม่น่าจะเลือกได้ ถ้ายังยิงกันอยู่อย่างนี้แล้วยืดเยื้อนะครับ
หมายความว่าในการสมมติว่าตั้งธงไว้วันที่8 กุมภาพันธ์แต่ถ้า4 จังหวัด7 จังหวัดชายแดนยังตูมตามกันอยู่อย่างนี้นี่ มันก็เลือกตั้งไม่ได้อยู่ดีถูกไหมฮะ
ถูกครับก็ตลอดแนวรัศมี BM 21นั้นไม่นับจรวด PHL 303นะ ทุกอำเภอในชายแดน7จังหวัดเนี่ยเลือกไม่ได้เลยครับ
เลือกไม่ได้เพราะ
ไม่มีประชาชนเข้าไปเลือกแล้วไม่มีกรรมการประจำหน่วยไปอยู่ที่เต็นท์หน่วยแน่นอนครับ
กฎหมายเลือกตั้งนั้นกำหนดว่าต้องเลือกตั้งในวันเดียวกันถูกต้องไหมฮะ
ครับเคยมีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญตอนรัฐธรรมนูญ50แต่ว่าผมตรวจแล้วเนี่ยในรัฐธรรมนูญนี้แม้ไม่เขียน
ครับ
แต่ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญก็เขียนในทำนองเดียวกันว่าให้เลือกเป็นวันเดียวเว้นแต่มีเหตุ เว้นแต่มีเหตุยังไม่พอครับถ้ามันเลือกแล้วเนี่ยต้องให้ได้ 95% จึงจะไปคำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์ได้ ถ้าลองนึกภาพว่า7จังหวัดเนี่ยเลือกไม่ได้สัก 20%
ครับ
นะฮะอันนี้ไม่ต้องถกเถียงแล้วว่าต้องเป็นวันเดียวแล้วไปคว่ำแบบคราวเมื่อ2 กุมภาพันธ์ปี57หรือไม่เนี่ยนะครับ ก็ไม่สามารถจัด สภาได้ให้เลือกนายกได้ ก็อาจต้องมีการจัดเลือกตั้งใหม่เมื่อเหตุการณ์ปะทะชายแดนเรียบร้อยลง เพราะฉะนั้นนายกก็จะรักษาการไป ผมคิดว่าอย่างต่ำถ้าเป็นไปตามไทม์ไลน์ปัจจุบันโดยไม่มีเหตุการณ์สงครามเนี่ยก็อาจจะได้ครม.ใหม่เมษา แต่ถ้ามีเหตุการณ์ปะทะกันไปเรื่อยๆแล้วต้องประกาศกฎอัยการศึกเฉพาะชายแดนหรือจะทั้งประเทศเนี่ย ผมคิดว่านายกอนุทินอาจจะอยู่เป็นปีครับ
โอ้โห เดี๋ยวก็เกิดศึกอื่นขึ้นมาอีกทำไงนี่เดี๋ยวจะเกิดปัญหาอื่นมาอีก คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกดูแล้วนะเอาเพราะว่าภาวนาให้สงคราม
ครับก็อันนี้ก็เราก็มองหลายซีนารีโอไว้ครับ
เอามองหลายฉากทัศน์เอาไว้
แต่ยุบสภาแบบนี้จะไม่กระทบกับการสู้รบชายแดนใช่ไหมคะ
ไม่กระทบครับเพราะว่า เรามี กองทัพที่ทำหน้าที่ได้แล้วก็ใน กฎหมายเลือกตั้งก็ดีในพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกก็ดีเนี่ยสามารถให้กองทัพทำหน้าที่ได้อยู่แล้วครับ
อืม
คือมีกฎอัยการศึกอยู่แล้วกองทัพทำหน้าที่อยู่แล้ว
กองทัพก็สู้กับเขมรไปเลือกตั้งก็เลือกตั้งไป ปัญหาก็มีอยู่นิดเดียวตรง
ครับแม้กระทั่งงบประมาณที่จะใช้สำหรับการจัดซื้อจัดหาอาวุธเนี่ยนะครับผมก็ไม่คิดว่ากกต.จะบอกว่าทำไม่ได้นะครับคงต้องอนุมัติครับเพราะอันนี้เป็นเรื่องปกป้องอธิปไตยของชาติครับ
ในภาวะเช่นนี้ แต่อย่างบางโครงการเช่นอย่างพวกคนละครึ่งนะคะหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อันนี้หยุดแน่นอน
อันนี้ต้องหยุดใช่ไหมคะเข้าครม.ไม่ได้
โครงการใหม่ที่ยังไม่ได้อนุมัตินะครับแต่ถ้าอนุมัติไปแล้วก็ถือว่าเป็นไปตามนั้น หรือไปแจกข้าวของน้ำท่วมที่หาดใหญ่ที่กกต.บอกให้ติดเบอร์ติดชื่อได้ไอ้ติดชื่อได้ตอนนี้ติดชื่อไม่ได้แล้วครับใช้รถหลวงเครื่องบินหลวงไปหาเสียงก็ไม่ได้ครับ
แต่ในอีกไม่กี่วันไปครม.สัญจรที่สงขลาหาดใหญ่นี่อันนี้ทำได้เพราะประกาศเอาไว้แล้วแล้วก็เป็นการทำงานตามปกติใช่ไหม
ถ้าเป็นการทำงานครับแต่ว่าพอเลยจากเวลาราชการแล้วเนี่ยออกไปพบปะประชาชนอันนี้ต้องมีรถส่วนตัวเตรียมไปนะครับ
อ๋อ
ทีนี้ถ้ามองในมิติทางการเมืองนะคะคุณสมชายคิดว่าระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยใครเป็นฝ่ายหัก MOA คะเนี่ยแบบนี้
<laughs> ผมว่า เอาว่าลึกๆทุกคนซ่อนดาบไว้อยู่ข้างหลังครับ
พอกันทั้งคู่
พอกันทั้งคู่ เพียงแต่ว่าถ้าเอาวิเคราะห์แบบไม่เข้าข้างนะพรรคภูมิใจไทยได้เปรียบทุกมิติ ขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นแจกคนละครึ่ง plus รอบแรกไปแล้ว
ค่ะ
รอบสองไม่ได้ก็คนจะโดนด่าก็จะเป็นพรรคฝ่ายค้าน ส่วนการแก้ปัญหา น้ำท่วมที่ผิดพลาดก็ไม่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม
การที่ สภาจะต้องดำเนินการในเรื่องให้สัตยาบันใดๆไม่ว่าจะเป็นปฏิญญา สันติภาพอะไรถ้าเกิดทรัมป์เข้ามายุ่งเกี่ยวอีกนี่นายกก็ไม่ต้องเอาเข้าสภาแล้วก็ไม่ต้องทำ
อืม
ก็อาจจะทำให้กองทัพทำงานง่ายขึ้น ส่วนพรรคประชาชนเนี่ย ผมก็เรียนว่าผมก็อยากให้โอกาสเขานะครับเพียงแต่เขา ไม่รู้มีอะไรติดใจกับรัฐธรรมนูญที่ตัวเองก็ผ่านการเลือกตั้งมาตั้งสองสมัยนะ
เออ
ก็อยากจะล้มมันอย่างเดียวเนี่ยโดยความจริงแล้วควรแก้ไขรายมาตรา ไม่ว่าจะหมวดคณะรัฐมนตรีหมวดสสหมวดสวหมวดองค์กรอิสระนี่ผมเห็นด้วยหมดนะต้องแก้ไข
ใช่
ค่ะ
แล้วที
แต่ว่าพอไปมุ่งมั่นอย่างเดียวเนี่ยมันก็เลยทำให้พลาดครับ
่มันย้ อนแย้งมากคุณสมชายใช่หรือไม่ว่าคือในตามร่างนี้นะ คือสุดท้ายแล้วนี่กรรมาธิการยกร่าง35คนนี่ก็ให้รัฐสภานี่เป็นผู้เลือกถูกไหม รัฐสภาก็คือสวชุดปัจจุบันกับสสที่จะเลือกตั้งกันมาใหม่700คนมาเลือกกรรมาธิการยกร่าง มันก็คือเกี่ยวโยงกับรัฐธรรมนูญปี60อยู่ดีถูกต้องไหมฮะ มันก็ย้อนแย้ง
ถูกครับ
เออ
คืออันนี้เป็นคำวินิจฉัยที่ผมคุณไพบูลย์และอดีตสสสวก็ไปยื่นกันนะครับ อันนั้นคือสภามีหน้าที่ครับวันนี้จะเรียกว่าตั้งกรรมการร่างรัฐธรรมนูญโดยสภาเองก็ได้นะไม่ต้องไป20 จับ 1อะไรเนี่ยนะครับ
อ่า
ตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาเองก็ได้ตั้งคณะผู้ทรงคุณวุฒิขึ้นมา35คน70คนเรียกว่ากรรมการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ทำได้ครับ
นั่นแหละแต่ว่า
คือทั้งหลายทั้งปวงมันก็คือสภามีอำนาจอยู่แล้วครับ
แต่20หยิบหนึ่งก็คือความหมายคือของผมคือว่า รัฐสภาซึ่งมาจาก ผลไม้พิษที่เขาเรียกนะเป็นคนเลือกกรรมการร่าง
ครับ
<laughs> กรรมาธิการยกร่าง
ใช่
นะ
ใช่ครับ
เออก็ตลกดีสุดท้ายก็ต้องมาจอดป้ายเพราะรัฐธรรมนูญนี่เองนะ แต่ว่า
ครับยังเหลืออีกอันหนึ่งที่เมื่อวานลงมติแล้วเพื่อขอให้ คณะรัฐมนตรีไป ทำหน้าที่ในการ ทำประชามติครับ
ก็คงได้สักคำถามใช่ไหมงั้นก็ส่งไปแล้วนี่
นั่นแหละครับคือประเด็นว่าอำนาจกลับไปอยู่ที่คณะรัฐมนตรีครับ
ใช่ใช่
อ๋องั้นแปลว่าการเลือกตั้งก็คงจะมีการทำประชามติพร้อมกันไปทีเดียวเลย
ประชามติใช่ ซึ่งวันนี้อาจารย์บวรศักดิ์ก็พูดแล้วว่าก็จะส่งหนึ่งคำถามที่เขาส่งไปเมื่อวานนี้ก็คือว่าเห็นด้วยหรือไม่กับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เท่านั้นเองหนึ่งคำถาม
ใช่ครับ
นะ
ถ้าเป็นแค่นั้นเองครับเพราะว่าอันอื่นไม่ได้แก้ไขมา
ส่วนข้อที่สองนี่เพราะว่าเขาแก้ไม่สำเร็จเมื่อวานก็เลยส่งไม่ได้ จบ
ครับซึ่งอันนี้จะสอดคล้องกับสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้วว่าเมื่อจะร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย
เอาละครับ
ในคำวินิจฉัยที่ผมกับคุณไพบูลย์กับคณะยื่นเนี่ยชัดเจนว่าจะต้องถามประชามติประชาชนเสียก่อนว่าจะยอมให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วหรือไม่ครับ
ครับโอเคเดี๋ยวเรื่องนี้คงได้ติดตามกันต่อนะฮะขอบพระคุณมากคุณสมชายครับวันนี้ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็เป็นเกมการเมืองทั้งสองฝ่าย
ใช่ตอนนี้พรรคส้มกับคองได้ประเด็นเดียวไปหาเสียงอ่ะ
คือ
โดนน้ำเงินหักหลัง ทรยศหักหลังเรา อย่าไปเลือก
ฉีก MOA
แต่จริงๆคุณภราดรไปพูดแล้วนะบอกว่าเห็นกับสวเถอะไม่มีอะไร ก็ยอมหยวนๆไปแล้วก็ไปชนะในยกอื่นๆ
คือฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยเขาก็อธิบายแบบนี้นะคะว่ามันไม่ใช่การฉีก MOA ค่ะแต่เมื่อวานประเด็นที่ถกเถียงกันก็คือมันเป็นเรื่องของการจะไปแก้รัฐธรรมนูญในปมที่ตัดอำนาจสวให้ร่วมโหวตเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญฝั่งสวเขาไม่ยอมฝั่งน้ำเงินก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าแบบนี้ต้องเจรจากันนะเพราะถ้าเกิดว่าสวเขาไม่ยอมแล้วคุณผ่านวาระ2ไปวาระ3คุณก็ถูกสวคว่ำอยู่ดีปรากฏว่าฝั่งส้มก็มองว่าอ้าวไม่ได้ยังไงฉันก็จะไม่เอาอำนาจสว1ใน3
ใช่ คือเขาจะเอาตามร่างบังเอิญเขามีสวแปรยติเอาไว้ นะและบังเอิญเนี่ยพรรคภูมิใจไทยไปเห็นด้วยกับการแปรยติของสวท่านนั้น นั่นแหละแต่ว่าต้องอย่างที่คุณสมชัยว่าคืออดเปรี้ยวไว้กินหวานนี่ แต่เขาไม่ยอมฮะเขาจะเอาเถนตรงเป๊ะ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 สุดท้ายก็จบข่าว
ประกาศ จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกอนุทินก็ชิงยุบสภานะคะเดี๋ยวเบรกอารมณ์ทางการเมืองนิดหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมีรายละเอียดทั้งเรื่องของไทยกัมพูชารวมไปถึงประเด็นร้อนๆอื่นๆด้วยนะคะ
ใช่